មានតែขันหาโอ้ยធ្វើតែ ขันหา
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทาง ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจมณี channel นะคะ YouTube ก็มณี channel นะคะ วันนี้ก็มาที่ ตำหนักของปู่นะคะ ก็ คุณป้า นะคะ นกร้องนะคะ สวัสดีคุณป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเนาะคุณป้าเนี่ย
ไม่ค่อยสบาย
โอ้ไม่ค่อยสบาย
<chuckles>
เป็นไข้อย่างเงี้ยบ่ค่ะ
จ้ะเป็นไข้หวัดนี่แหละ
โอ้ขอให้คุณป้าหายไวๆนะคะ
ค่ะ
งวดก่อนคุณป้า โชคดีบ่เนาะ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเลยบ่
<chuckles> มัวแต่ไป มัวแต่ปู่เขาพาไปตั้งศาลมาไม่ทัน
อ๋อไม่ทันเนาะ
มาไม่ทันซื้อไม่ทันก็ส่งหมดแล้ว
ถ้าจะซื้อคุณป้าซื้อตัวไหนเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายหนูไม่ได้ตามป้าเนาะ
งด 72
72
72แล้วก็901 901 กับ72
901 อืม
27นี่แหละ 72 27
แอดมินไม่ได้ตามเลยโค้งสุดท้ายคุณป้าเนี่ย ค่ะเอามาตามงวดนี้ก็ได้เนาะคุณป้าเนาะ ไม่สบายคุณป้าฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะงวดวันที่16นะคะ16มิถุนา2566ฝันดีหรือยังคะคุณป้า ที่ว่าไม่สบายอยู่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันนอนมันนอนไม่ค่อยหลับมันไอนี่ก็ หลับช่วง ประมาณตี 2นี่แหละหลับไม่หลับไม่เยอะหรอกก็เลยฝัน
อืม
ว่ามาตำหนักปู่นี่แหละ แต่ปู่ก็บอกว่าไม่ต้องทำขันแปดหรอกเด้อทำแต่ขันห้า
ปู่หลวงปู่สวงเนี่ยบ่ค่ะ
คือ หลวงปู่สวง
อืม
บอกว่าทำแต่ขันห้าถวายหลวงปู่ ก็ทำสองคนกับน้องสาวแหละ พากันทำสองคน
อืม กับแม่ครู
กับแม่ครูนี่แหละ ทำสองคนแต่ ว่าทำ5 นิ้วเนาะ ขันห้านะก็เรียงกันขันห้าเรียงกันอย่างนี้แต่มาตั้งทำไมมีตรงกลางกลมๆแบบเหมือน
ขันห้า อืม
มันเหมือนกับท่อ ประปาอะไรอย่างนี้แหละแต่กลมๆมันใหญ่รูมันใหญ่
อืม อืม
ปักตรงกลาง แล้วก็เอาใบสีมารอบข้าง อ้อมรอบข้างยังไม่ได้ถวายเลยกำลังทำกันก็ตื่น
อืมตื่นก่อน
ก็ฝันแค่นั้นแหละฝันสั้นๆ
อ๋อฝันสั้นๆนะคุณป้าตีว่ายังไงเนาะค่ะนี่
ตอนแรกก็ตื่นมาก็ว่า50บ่เพราะไอ้กลมๆมันจะมีศูนย์
บ่ ฝันเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดอย่างงี้บ่
ตื่นมาพูดเอง
โอ
พูดเลยพอ้ไม่สบายด้วยนะตื่นมาก็งงเงียเลยเอ๊ะกูฝันนี่ว่าเมื่อกี้ว่างี้
อืม
ฝันว่าปู่ให้ถวาย สองคนนี่มันจะมาสองไหมล่ะ มันจะมา250หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าไอ้กลมๆนี่ท่อกลมๆนะมันจะเป็นศูนย์หรือเปล่าวะงี้นะ
เนาะกลมก็
แต่ไอ้ว่าขันห้ามันห้าอยู่แล้ว
ห้าอยู่แล้วเนาะ กลมๆก็เป็นศูนย์น่ะป้า อาจจะเป็นศูนย์
ปู่ก็บอกว่าไม่ต้องเอา ขันแปดนะไม่ต้องทำขันแปดนะ ทำแต่ขันห้า
อืม
ก็เลยเรียก เนียงเนียงไปเอาใบตองมาปู่ให้ถวายขันห้าก็ทำขันห้า
อืม
พอจะมาประกอบน่ะทำไมปู่ก็ให้เอา ท่อสีเขียวกลมๆเหมือนท่อประปานั่นแหละแต่มันใหญ่
ท่อ จ้ะ ใหญ่
แล้วก็ตั้งตรงกลางแล้วก็ให้เอาใบสีน้ำอ้อมขันห้ามาอ้อม ยังไม่ได้ถวายเลยตื่นก่อน
อืมปริศนาปู่แหละหนูว่าเนาะ ให้คุณป้าตี
ปู่ชมให้อย่างนี้เอง
จ้ะ
แล้วก็ตีถูกก็ถูกตีไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไง
สองคนก็สองอยู่แล้วเนาะ
ว่าสองคนสองคนเนาะก็คิดว่าสองคนมันจะสองไหม
กลมๆ สองแหละป้าสอง
และห้าไอ้คำว่าห้านี่ห้าอยู่แล้ว
ห้าอยู่แล้วจ้ะ
ก็ปู่พูดออกมาว่าห้าเนาะ ก็ห้าอยู่แล้ว
จ้ะ
ทีนี้ก็เลยเอาไอ้มากลมๆเนี่ย
อืมกลมก็ศูนย์เนี่ยแหละ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
จ้ะ
250หรือเปล่าเนาะตื่นมานะ
อืมอ๋อค่ะ
ลองให้ FC ไปพิจารณาดู
จ้ะช่วยตีช่วยแปลด้วยเนาะ
จ้ะ
ให้ FC ช่วยตีด้วยเนาะค่ะคุณป้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมอ่ะคุณป้า
แค่เป็นสะพานบุญให้ใครชอบก็
ค่ะ
จัด
ถ้าชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
จ้ะ
แนวทางของคุณป้านกร้องนะคะ ให้
ก็ฝันแค่นั้นนะไม่ค่อยสบายด้วยไม่รู้
จ้ะขนาดไม่สบายตื่นมายังบอกว่า50หรือเปล่า <chuckles>
ตื่นมาก็คิดอยู่นะเพราะว่ามันยังติดตาอยู่เนาะก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมฝันว่าปู่ให้ทำ
อ๋อ
ขันห้าถวายเพราะว่า ส่วนมากฝันจะเกี่ยวกับเขาตลอดนะ
อืมกับแม่ครูตลอด
เดี๋ยวสองคนแค่นี้สองคนแค่นี้จะเกี่ยวกับเขาตลอด
ค่ะ ให้คุณป้าเขียน
ก็เลยว่า
เนาะ
มันจะมาสอง
คุณป้าเขียนให้FC เลยแนวทาง
ให้พิจารณาดูเนาะ
จ้ะ
โอ้ อะไรทำไมมันสีนี่
สีแดง250
<laughs> ทำไมอย่างงี้ล่ะ
เอาด้านผิดเอาใหม่ก็ได้ค่ะ
ฮะ
จะเอาฝั่งนู้นก็ได้ จะเอาฝั่งนี้ก็ได้ เขียนใหม่เลยค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะคุณป้า FC จะได้มองเห็นชัดๆ250งวดก่อนก็ ซื้อไม่ทัน
หมดคนก็เอาไม่ได้
เอาไม่ได้ด้วย
เอาไม่ทัน
275อันนี้ 250
ต้องให้ FC ไปพิจารณาดู
ค่ะ250เลขก็สวยนะคะ
ก็คิดว่าอย่างนี้แหละหรือมันก็2552ก็ได้ตัดเล่มเอา
จ้ะตัดเล่นเอา3 ภายใน3ตัวนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะตัดเล่มเอา
50 20แล้วก็25 52ประมาณนี้นะคะ
จ้ะ
ตัดเล่นเอาเด้อนะคะอันนี้แนวทางจากคุณป้านกร้องนะคะงวดเมื่อกี้ก็ 72แต่ไม่ได้ซื้อนะคะ
72กับ901
901
ถ้าเขารู้จักตัดก็ได้บนได้ล่างนั่นแหละ
อืม
อ่ะสังเกตมือไอตีนแบบนี้
แต่ ซื้อไม่ทัน
อืม
ปูก็ให้ดูอะไรนะ
อ้าวซื้อไม่ทัน จากคุณป้าเนาะฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
ปูก็ให้ดูอะไร จ้ะ
อืม ไอตีนเกิดอย่างไรจ้ะ อืม
ปูก็ให้พิจารณาศูนย์เลย
คุณป้าพิจารณาอะไรเนาะค่ะเนี่ย
<laughs>
อันนี้คืออะไรหยดเทียนใช่ไหมคะคุณ
แต่ทั้งนี้สวยกว่า
เออหยด
ป้า
หยดเทียน
เทียน
ไหนคุณป้าลองตั้งขึ้นดูสิคะ ตั้งขึ้น
เดี๋ยวดูเลยก่อน
อ๋อดูเลข ส่งเลขด้วย
อู้ละออมเดนนี่ ให้ FC พิจารณาดูด้วยนะเนี่ย
อ๋อตรงดำๆเนี่ยบอก
สวยไหม
เลขอะไรคุณป้าเนี่ย
มันก็64เนาะ
หนูมองไม่เห็นเลย หนู
นกกับใครวะ
ไม่รู้เลย
นกกับ FC นกกับ FC
อันนี้หยดเทียน
นี่ไงนี่ไงนี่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 กับนี่นะ นี่
พิจารณาดูสิมันคืออะไร
แต่ถ้าดูไอ้ชัดเจนจะได้
แต่หนูเห็นเป็น 60แล้วค่ะฝั่งนี้นี่ 60
3 ตัวนะ ทางนู้นมัน 60แต่ทางนี้ทำไมมัน64
อืม
นี่ไงเลข4นี่ไงเลข 6
หนูกี่บานอุยพิจารณานะ
บ่ อืม
อืม
ให้แอปดูดิ
อันนี้หยดเทียนเนาะป้าเนาะ
เทียน
หยดเทียนเหมือนองค์กฤษหลวงปู่จังเลย
ลองตั้งขึ้นดูสิ ลองตั้งขึ้นเอาทางนู้นขึ้น
เอาฝั่งนี้ขึ้นคุณป้าฝั่งนี้ขึ้น
เออ เออ
สวยมากเลย
แล้วปล่อยข้างบนดู
แต่เดี๋ยวหันมาทางนี้
อืม
เนาะเหมือนองค์กฤษของปู่อะ
เออเหมือนนะ
เหมือน
เหมือนค่ะ
อืมอ่ะ
สวยมาก
ลองเอาองค์กฤษไปเทียบดูสิ
เทียบดูใช่ไหมคะปู่
อ่ะอ่ะ อืม
องค์กฤษที่ปู่รักษาคนเนาะค่ะเนาะ
อ่าอืมไปเทียบดูสิ
อืม
เป็นยังไง
หยดเทียนนะหยดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เหมือนไหม เหมือนเนาะ
เหมือนค่ะป้าหันมาทางนี้ค่ะ
อืม
จ้าอย่างนั้นแหละ สวยมากเลย เหมือนค่ะ
เหมือนจริงเลย
แปลกเนาะ หยดเทียนทำไมหยดออกมาเป็นแบบนี้ นี่ก็เสียนนี่เนาะ
อืม
นี่เสียนคุณป้า
นี่ก็เหมือนเนี่ย
จ้า
เหมือนหมดเลย
ตรงที่ปู ปฏิบัติสวดมนต์นี่
จ้า อันนี้กลมๆ0
0
6 บ่06บ่
0 06แต่ทางนี้มัน
สวยจริงๆ
ว่าเลข4นะ
อืม
อืม
แล้วแต่เนาะแล้วแต่จะมองเห็น
เดี๋ยว
ดูดีๆ
พิจารณานี่นี่นี่ นี่ นี่
นี่บ่
นี่ เห็นไหม นี่ไง
จ้าเห็นแล้วค่ะคุณป้าทีนี้เห็นแล้ว
นี่ ใช่ไหม
สี่สี่จ้ะสี่ดำๆสี่ดำ
เนาะ ไอ้ยาวๆนี่มันทำไม่9กับ6เลยเนาะ
จ้า
เนี่ย ให้แอปไปพิจารณาดูนะ <chuckles>
เนาะให้ FC ดูด้วยนะคะเนาะ
ดูด้วย
จ้ะ อันนี้ก็คือหยดเทียน
หยดเทียน
ก็คือหยดมาแปลกๆเหมือนองค์กฤษของ
องค์พระอาจารย์
ปู่
หัวขึ้น
นะคะ หัวขึ้น <chuckles> อันนี้ก็คือ ของแปลกอย่างว่านะคะท่านผู้ชมเนาะปู่เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะปู่
อืม
เหมือนมากเลยอ่ะ
สวยเนอะ
สวยจ้ะ
พญานาคเลย
องค์กฤ ษพญานาค ค่ะความฝันของคุณป้าก็ ฝันนิดเดียวเนาะป้าเนาะ
ทำนิดเดียว
จ้ะอันนี้คุณป้าให้แนวทางนะคะ250 250เด้อในงวดวันที่16มิถุนา2566นะคะ ป้านกร้อง และตามโค้งสุดท้ายอีกแต่วันนี้คุณป้าไม่สบายด้วยเนาะ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะแอดนี้ก็ พาป้ามาเป่า <chuckles> ให้ปู่เป่าให้เนาะ
มาเป่าเลยพาป้ามาเอาเลขไม่รู้
<laughs> มาเอาเลขด้วย
ให้ แอปหัวเราะไปด้วย
มาเอาเลขด้วยป้า
ให้แอปหัวเราะไปด้วยจะได้หาย
<chuckles> จ้าได้หายไวๆแล้วค่ะเนาะ
จ้า
จ้าให้คุณป้าหายไวๆเด้อนะคะ
จ้าจ้า
จ้าขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า <chuckles>